สวัสดีค่ะมาเจอกับหนูนะคะน้องแบมค่ะวันนี้นะคะหนูจะมาพูดถึงเรื่องวิธีการทำบุญที่ทำให้สำเร็จผลนะคะ หัวข้อที่3ค่ะก็คือเรื่องการทำบุญที่เกิดจากการภาวนานะคะ คือเรื่องจะบุญนี้นะคะหนูก็อยากจะขอบอกไว้กับทุกท่านเลยนะคะว่าคือบุญเนี้ยการทำบุญที่เกิดจากการภาวนาเนี่ยมันเป็นค่อนข้างที่จะเป็นบุญที่มีพลานุภาพที่แรงมากนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะอุทิศบุญเนี่ยจะต้องแบบ อธิษฐานจิตเปิดช่องทางให้เขาก่อนก็คือแบบว่าอธิษฐานจิตให้เขาเตรียมตัวไว้ก่อนก็บุญที่เราทำนี้เนี่ยคือจะพูดง่ายๆเลยนะคะ ว่าเปรียบเสมือนกับ แบบว่าน้ำที่พุ่งออกมาจากถังดับเพลิงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า พวกภูตผีชั้นต่ำนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยก็คือว่าจะรับไม่ค่อยได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแบบอธิษฐานเปิดช่องให้เขาเตรียมตัวไว้ก่อนก็คือเหมือนกับว่าเขาแบบมีภาชนะเล็กๆอะค่ะแบบว่ามีแบบเป็นถ้วยเล็กๆเงี้ยนะคะ คือจะทำให้เขาจะต้องแบบเตรียมมานะคะแบบต้องเตรียมตัวเตรียมใจมาก่อนแบบว่าแค่ไหนก็คือแค่นั้นนะคะ คือเพราะว่าบุญเนี้ยค่อนข้างจะเป็นบุญที่หนูบอกค่ะว่าเป็นบุญที่มีพลานุภาพแรงมากมากกว่าการรักษาศีลการรักษาศีลนี้นะคะ ก็เหมือนกับถ้าจะให้เทียบเนี่ยพระพุทธเจ้านะคะ ท่านก็ได้บอกมานะคะ ในสมัยอดีตกาลเนี่ยว่า พระสงฆ์เนี่ยถึงแม้ว่าพระสงฆ์จะ แบบว่ารักษาศีลครบ 227 ข้อมาตลอด 100 ปี ก็ไม่สามารถเทียบได้กับปุถุชนธรรมดาที่ นั่งสมาธิทำจิตให้ว่างแบบจิตให้สงบอะค่ะแบบนั่งวิปัสสนาแบบเจริญกรรมฐานเนี้ยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงเสี้ยววินาทีก็สามารถได้บุญที่มากกว่าคนที่รักษาศีลมาโดยตลอดกว่า100 ปีอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละค่ะก็อยากจะฝากให้ทุกท่านนะคะ ว่าคือการรักษาศีลเนี่ย คือไม่จำเป็นว่าจะต้องรักษาศีลให้เคร่งครัด แต่ว่าเรื่องการทำบุญเนี่ยค่ะ คือเพราะว่าการที่ทำบุญที่เกิดจากการภาวนาเนี่ย สิ่งที่จะทำให้แบบว่ามีพลานุภาพที่แรงมาก ก็เพราะว่ามาจากการที่เราจะต้องทำให้อารมณ์มันอยู่นิ่ง คือการทำให้แบบจิตไม่ฟุ้งซ่านทำให้แบบอารมณ์แบบหัวแบบว่างเปล่าค่ะ แบบว่าทุกอย่างต้องไม่มีอะไรเลย คือแบบว่าทำให้อารมณ์เนี่ยคือสงบนิ่งอยู่ในสภาวะอารมณ์เดียว คือหนูอยากจะบอกนะคะ เพราะว่าหลายคนก็น่าจะได้ทราบนะคะ ว่ามีนักวิทยาศาสตร์ที่วิจัยกันมาแล้วว่าจิตของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกง่ายเมื่อช่วง 5-10 นาทีหลังจากที่เรานั่งสมาธิ คือการสวดมนต์เนี่ยเราก็อยากจะแบบแนะนำว่าให้ประมาณ 5-10 นาทีขึ้นไปนะคะ คือช่วง 5-10 นาทีแรก สติสมาธิก็คือค่อนข้างที่จะแบบแตกอะค่ะ แต่ทีนี้พอเราสวดไปเรื่อยๆจนเลย 10 นาทีเป็นต้นไปเนี่ยจะทำให้เราแบบว่าจิตเนี่ยก็จะสงบนิ่งขึ้นนะคะนั่นแหละ ให้ใช้โอกาสนั่นเลยค่ะ นั่งสมาธิซะ คือในการนั่งสมาธิเนี่ยจะค่อนข้างที่จะได้ผลดีในช่วง 5-10 นาทีแรกนะคะ ส่วนหลังจากนี้ก็คือค่อนข้างที่จะทำให้จิตเราแตกง่าย แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยฝึกสม่ำเสมอ ก็จะทำให้มีจิตที่ค่อนข้างจะสามารถนั่งได้เป็นชั่วโมงเป็นวันเลยก็มีนะคะ ได้เลยค่ะหนูก็อยากจะฝากเรื่องการภาวนาเรื่องการรักษาศีลนะคะถ้าต่อกันเลยนะคะ คือเรื่องการทำบุญแบบการภาวนานี้นะคะหนูก็เหมือนเดิมอะค่ะเหมือนทุกครั้งเหมือนทุก EP ที่ผ่านมานะคะ ว่าจะต้องมีการอธิษฐานจิต ซึ่งการอธิษฐานจิตเนี่ยก็คือจะต้องแบบคืออันนี้เราจะต้องแบบเปิดช่องให้เขาก่อนนะคะคือแบบว่าเตรียมช่องทางเรื่องแบบเรื่องบุญเนี้ยค่ะ คือจะต้องอธิษฐานจิตว่า ขอบุญที่ข้าพเจ้าจะภาวนาต่อไปนี้ ขอให้ส่งไปถึงเจ้ากรรมนายเวรหรือผู้ที่เราจะอุทิศให้นะคะ แต่ว่านี่หนูจะยกในกรณีของคนที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเจ็บป่วยรอแอดบ่อยๆนี่นะคะ ก็ให้อธิษฐานจิตไปว่าขอบุญที่ข้าพเจ้าจะแบบว่าจะทำการภาวนาต่อไปนี้ขอจงส่งไปถึงเจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้ข้าพเจ้าป่วยเป็นโรคอะไร หรือว่าจะให้ใครก็อธิษฐานได้เลยนะคะ คือเรื่องนี้นะคะ คือพอเราภาวนาเสร็จเนี่ยสำหรับคนที่แบบเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนี่นะคะหนูก็จะมีแบบแนะนำเพิ่มเติมนะคะ หลังจากที่เราอธิษฐานจิตเสร็จแล้วเนี่ยแล้วพอเรานั่งสมาธิภาวนาเสร็จแล้วก็ค่อยพูดต่อไปอีกว่า หากว่ามีหมอใดยาใดที่สามารถรักษาข้าพเจ้าให้หายเจ็บหายไข้หายป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บที่ข้าพเจ้าเป็นอยู่นี้ได้ ขอเทวดานั้น ขอเทวดาที่รักษาตัวของข้าพเจ้าอยู่จงนำพาหมอยานั้น หมอนั้นยานั้นมาให้กับเรา ขอให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นและขอให้เจ้ากรรมนายเวรนี้ยกได้โปรดยกโทษอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า หายเจ็บหายไข้หายป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บนี้ แล้วขอให้เจ้ากรรมนายเวรได้รับบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในครั้งนี้ แล้วไปมีชีวิตในภพภูมิที่สูงยิ่งขึ้น และมีชีวิตในชีวิตวิญญาณที่ดีขึ้นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะก็อาจจะสั้นไปหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะหนูก็จะมีแถมให้เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะคะ คือวิธีนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าอาจจะเจอกันบ่อยนะคะ เพราะว่า คือวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีสำหรับคนแบบว่าการปฏิบัติตัวเพื่อปลดหนี้นะคะ คือการปลดหนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าไปขอพระขอพรอย่างเดียวแล้วจะปลดหนี้ได้จะมาจากเจ้ากรรมหนี้ค่ะ เจ้ากรรมหนี้ที่ว่านี่นะคะ ก็คือแบบว่าคนที่เราแบบ ไปติดหนี้อะค่ะแบบว่าเราเคยติดหนี้เขามาก่อนเมื่อในสมัยอดีตชาติมาแล้ว หรือปัจจุบันชาติที่เราจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีนี่แหละค่ะเขาก็จะมีเจ้ากรรมหนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะแบบว่ามาตามทวงหนี้คืนให้ครบทุกบาททุกสตางค์ค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะโดนไม่ว่าจะเป็นแบบโดนโกงแชร์ หรือว่าจะเป็นแบบว่าโดนแบบเพื่อนแบบว่าทุกคนก็อาจจะเคยใช่ไหมคะว่าโดนเพื่อนยืมเงินแล้วไม่คืนนะคะ ซึ่งหนูก็เคยเป็นค่ะ แต่ว่าหนูใช้วิธีนี้ก็ค่อนข้างจะดีนะคะ แต่ว่าหนูก็ไม่เคยแบบบ่อยอะค่ะ คือเพราะว่าค่อนข้างหนูจะเป็นคนที่ทำบุญบ่อยอะค่ะ คือหนูก็จะยึดตามที่หนูไปอ่านมาเนี่ยแหละค่ะ คือวิธีนี้นะคะ ก็มีแบบว่าข้อปฏิบัติที่ง่ายมากเลยค่ะ ให้ทุกท่านนะคะ คือวิธีนี้นะคะ ก็จะมีทั้งแบบว่า ว่าคาถาแล้วก็การปฏิบัติตัวนะคะ คือหนูจะเรียงเป็นลำดับเป็นไทม์ไลน์ให้ทุกคนฟังเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะที่วิธีคือแบบขั้นตอนแรก ให้ทุกท่านถือเหรียญบาทไว้ในมือ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ5บาทเหรียญ10บาทก็แล้วแต่ไปค่ะ ให้หนูจะยกเป็นเหรียญ1บาทก่อนนะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยกำเหรียญ1บาทไว้ในมือเนี่ยนะคะ พอกำเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้บริกรรมคาถาไปตามนี้ค่ะ ข้าพเจ้าขอท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ทำให้ข้าพเจ้า นายนางอะไรก็ว่าไปก็คือแบบให้เอ่ยชื่อนามสกุลให้พร้อมนะคะ เสร็จแล้วก็บอกว่าได้ติดหนี้ท่านใด เวลาใดตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ โดยที่เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ข้าพเจ้าขอภาวนาตนตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะทยอยใช้หนี้คืนให้หมดครบทุกบาททุกสตางค์จนกว่าจะหมด และขออโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่แบบว่าเพื่อความสุขความเจริญของข้าพเจ้าและครอบครัวด้วยเถิดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้นำเหรียญนี้นะคะ ไปหยอดในกระปุกหรือว่าจะเก็บไว้ในถ้วยอะไรก็แล้วแต่ทุกท่านเลยค่ะ แต่ว่าจะต้องแบบ ต้องแยกไว้นะคะ เพราะว่าเงินเนี้ยที่เราจะเอาไปทำบุญเนี่ย ก็คืออย่างที่หนูบอกค่ะว่าจะต้องเอาไปทำบุญ ห้ามนำมาใช้กับของส่วนตัวเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะต้องเริ่มใหม่หมดเลยค่ะ แล้วก็วิธีนี้นะคะจะต้องทำก่อนที่เราจะใช้จ่ายอะไรในทุกๆวันค่ะทำไปทุกๆวันจนครบ4เดือนพอ4เดือนนั้นเนี่ยก็เอาเงินนั้นไปทำบุญนะคะ อย่างที่หนูได้บอกไปนะคะนี่นะคะก็เป็นวิธีเล็กๆน้อยๆที่อยากจะฝากให้กับทุกท่านนะคะ ก็ถ้าเกิดว่า2 EP ที่แล้วเนี่ยใครทำแล้วดี ใครทำแล้วได้ผลนะคะ ก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ได้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าทุกท่านเนี่ยมีประสบการณ์อะไรที่อยากจะให้หนูนำมาเล่าต่อก็สามารถมาแชร์ประสบการณ์ได้ที่คอมเมนต์เหมือนกันค่ะหรือจะแปะลิงก์ให้หนูนำมาเล่าเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็อยากจะขอทุกท่านให้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปของหนูแล้วก็ให้กับช่องของหนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามดูนะคะว่าคราวหน้านี้นะคะ ว่าหนูจะเอาเรื่องอะไรมาเล่า เอาเรื่องอะไรมาแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกท่าน เอาวิธีใดๆวิธีดีๆที่จะมานำให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระทำบุญนั่งสมาธิกันเยอะๆค่ะอย่างที่หนูได้แบบว่าได้แสดงไปในวันนี้คือเรื่องการภาวนาค่ะ ก็อย่าลืมใช้วิธีนี้กันเยอะๆนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะทำได้บุญมากๆด้วยเลยค่ะ และที่สำคัญจะทำให้เราเป็นคนที่มีสมาธิมีสติที่ดีขึ้นเนี่ยนะคะ อย่างที่พระพุทธเจ้าได้เคยกล่าวไว้ว่าแบบว่าผู้ที่ ได้เตรียมจิตมาดีแล้วก็จะทำให้เป็นผู้ที่สามารถใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันได้ดียิ่งขึ้นเนี่ยนะคะก็อยากจะขอฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ